ค่ะจรัสศรีพาเที่ยวจ้ามื้อนี้ขอเปิดโตช่องใหม่เลยเด้อค่ะ ช่องน้อยๆ <laughs> ขอเปิดโตนะ <coughs> เอฟ ซี บอก เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงนะคะ บอสโจนะเด้อค่ะ อยู่กับยายนุ่ยหัวล้านนี่ล่ะจ้ากับลูกตาล Channel ค่ะ กับน้องเตยค่ะอยู่น้องกันนี่ล่ะค่ะ ขอฝากช่องใหม่เด้อจ้า ฮักน้อยๆแต่ให้โดนๆนะเด้อจ้า สิพาเที่ยวพากินจ้ะไปหมองนั้นก็สิพากิน ไปหมองนี้ก็สิพาเที่ยวเด้อจ้าเด้อ ขอฝากช่องน้อยๆเป็นตาฮักตาแพงเด้อจ้า ลูกคนก็สวยเด้อค่ะ
ตัว ตัวจริงก็สวยจ้า
ตัวจริงก็สวยนะคะ แต่หุ่นไม่ให้แต่ใจรักนะคะก็จะไปกับคุณน้องเตยน้องตาลยายนุ่ยนี่แหละจ้า ไปน้ำกันขอฝากช่องเด้อจ้าเปิดช่องใหม่เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ สิพากินพาเที่ยวเด้อจ้า ไปเรื่อยๆละจ้า ไป
ฝากช่องน้ำฝากช่อง
ฮะ
ซื้อช่องซื้อหยังค่ะ
ฝาก ฝากช่องเด้อจ้าจรัสศรีพาเที่ยวค่ะ เปิดช่องใหม่เด้อค่ะ
จ้า ฝากติดตามช่อง
ฝากติดตามได้เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ได้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ช่อง ช่องใหม่เปิดใหม่เนาะค่ะพี่น้องท่านใดอยาก
ค่ะ
อ่า ไปเบิ่งสถานที่ต่างๆกับ
จ้ะ
สถานที่ต่างๆ บางสถานที่ที่เราบ่เคยเห็นเนาะค่ะ จรัสศรีเพิ่นจะไปบ่อยเนาะค่ะ
แมน
เพิ่นจะไป อ่า
จ้ะ
ทำบุญทำหยังตามสถานที่ต่างๆค่ะ
แมนจ้า
เดี๋ยวให้เพิ่นถ่ายอัป อัปเดตสถานที่ต่างๆ ให้เบิ่งในช่องจรัสศรีพาเที่ยวเนาะค่ะพี่น้องจ๋า
จ้า
ฝากช่องจรัสศรีพาเที่ยวนำเด้อพี่น้องเด
จ้า ข้อบคุณค่ะ
อช่องเปิดใหม่ค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
จ้า
กดไลค์